กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายสุชัยบุตรสาระ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ กระผมเห็นด้วย กับการกระจายอำนาจ แต่กระผมไม่เห็นด้วยกับการกระจายอำนาจแบบสุดโต่ง สุดกู่อย่างที่สมาชิกรัฐสภาหลายท่าน ได้กล่าวเอาไว้ ผมคิดว่าไม่ใช่สุดกูอย่างเดียวครับท่านประธาน เป็นการสุดกูแบบจะพาไปตกเหวด้วยครับ กับผมเห็นว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้บางมาตรานะครับ มันเป็นการทำลาย โครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินของไทย ท่านประธานครับ โครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินของไทยประกอบไปด้วย ราชการบริหารส่วนกลาง ราชการบริหารส่วนภูมิภาค ราชการบริหารส่วนท้องถิ่น แต่ละส่วนราชการบริหารเนี่ย มีความสัมพันธ์ เชื่อมโยงไม่ยิ่งหย่อนก่อกัน จึงทำให้โครงสร้างนี้แหละครับท่านประธาน ทำให้ชาติบ้านเมืองของเรา ได้มั่นคงเจริญรุ่งเรืองร่มเย็น มาจนถึงทุกวันนี้ รวมทั้งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ผมเห็นว่า ยังไม่สอดรับ กับบริบท ของการปกครองท้องถิ่นของไทยและของประเทศไทย ซึ่งการปกครองท้องถิ่นของแต่ละประเทศหลายท่านก็กล่าวมาแล้ว ก็มีความไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกัน แล้วแต่ความเป็นมาของชาติบ้านเมืองของแต่ละยุคของแต่ละประเทศ ของเราก็เป็นของเรา ของอเมริกาก็เป็นแบบอเมริกาของอังกฤษฝรั่งเศสก็เป็นแบบอังกฤษฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นการจะดูเรื่องของการบริหารประเทศไหนๆนั้นต้องดูที่มาที่ไปความเป็นมาของชาติบ้านเมืองของเราด้วย ท่านประธานครับ ผมจะกราบเรียนว่า ท้องถิ่นไม่เคยถูกปิดล็อกครับท่านประธาน ไม่เคยถูกปิดล็อกครับ รัฐธรรมนูญทุกฉบับ โดยเฉพาะฉบับปี 2560 ที่เรากำลังใช้อยู่นี่แหละ ได้มีบทบัญญัติที่เกี่ยวกับท้องถิ่น กำหนดให้ท้องถิ่นมีอิสระในการบริหารงาน มีบทบาทหน้าที่อำนาจอย่างกว้างขวาง แต่รัฐธรรมนูญ ฉบับที่ขอแก้ไขมานี่แหละครับ กลับไปปิดล็อก ไปยกเลิก ราชการบริหารส่วนภูมิภาค นั่นก็คือไปยกเลิก จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ซึ่งเป็นองค์กรในส่วนภูมิภาค การยุบเลิกราชการบริหารส่วนภูมิภาค ก็คือการยกเลิกผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ส่วนราชการหน่วยงาน ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆของราชการบริหารส่วนกลาง ที่ส่งไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในส่วนภูมิภาคด้วย ท่านประธานครับ ราชการบริหารส่วนภูมิภาค เป็นแขนเป็นขา ของรัฐบาล หรือราชการบริหารส่วนกลาง ที่จะนำนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ไปสู่การปฏิบัติให้ประสิทธิภาพประสิทธิผล บรรลุผลสำฤทธิ์ ถ้าไม่มีส่วนภูมิภาค รัฐบาล ผมอยากเรียนว่ารัฐบาลหรือส่วนกลางเป็นง่อยครับท่านประธาน เพราะไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีขา ที่จะนำนโยบาย โครงการต่างๆของรัฐบาล นำไปปฏิบัติ ต่อให้ใครมาเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาลละ จะนโยบายดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะประสบผลสำเร็จได้ ท่านประธานครับ ราชการภูมิภาคผมอยากจะกราบเรียนว่า เปรียบเสมือนโซ่ข้อกลาง ฟันเฟืองตัวกลาง ที่จะเชื่อมโยงร้อยรัด ให้ประเทศของเราเนี่ย มีเอกภาพที่เรียกว่า unity เมื่อประเทศมีเอกภาพ ก็ทำให้ความมั่นคงของชาติของเราก็ดำรงอยู่ได้ ในอดีตที่ผ่านมา ประเทศเกิดวิกฤตหลายครั้ง ก็มีราชการภูมิภาคนี่แหละครับ เป็นเสาหลักที่สำคัญ ที่ให้ชาติของเราได้ทำรงอยู่ได้ ท่านประธานครับ ประการสำคัญ การมีราชการบริหารส่วนภูมิภาค จะทำให้รัฐบาลใช้เป็นนกลไกลดความเหลื่อมล้ำ ความแตกต่าง ช่องว่างในแต่ละพื้นที่ของประเทศได้ เพราะท้องถิ่นแต่ละแห่ง มีศักยภาพฐานะทางการคลังแตกต่างกัน รัฐบาล หรือราชการภูมิภาคก็จะได้ไปเติมเต็มไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ขอเพียงเดียวครับท่านประธาน ขอเพียงนักการเมืองอย่างเราอย่างท่านนี่แหละ อย่าไปแทรกแซงก้าวก่าย การทำงานของข้าราชการที่เขาทำงานอย่างตรงไปตรงมาเรียกว่าอย่าไปล้วงลูกกันแล้วกัน ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญ ที่ขอแก้ไขเพิ่มเติมมานี้ มีหลายประเด็น ที่ได้มีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่เรากำลังใช้อยู่นี้อยู่แล้ว รวมทั้งกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างตัวอย่างเช่น กฎหมายหรือพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 นอกจากนี้ ยังมีร่างกฎหมายอีกหลายฉบับที่กำลังจะตามมาเพื่อจะสร้างให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเรา ได้รับการกระจายอำนาจบริหารงานอย่างคล่องตัวประสิทธิภาพประสิทธิผล นั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติกรอบและเป้าหมายการจัดทำบริการสาธารณะ การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ ร่างพระราชบัญญัติรายได้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ รวมทั้งร่างประมวลกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นต้น ที่จะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลดูแลทุกสุข พี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับเราควรจะมาช่วยกันผลักดันตรงนี้ เพราะสิ่งที่ท่านพูดในรัฐธรรมนูญที่ขอแก้ไขมันอยู่ตรงนี้หมดแล้ว กระผมจึงอยากจะ ให้ทุกท่านได้ช่วยกันผลักดันนะครับให้กฎหมายดังกล่าวออกมาบังคับใช้ให้ตรงกับเจตนารมณ์ของการกระจายอำนาจมากกว่าที่ จะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในวันนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ